เช้าวันหนึ่งในห้องของคู่รัก Ben Baker ตื่นขึ้นมาบนเตียง ซึ่งเมื่อเขาตื่นขึ้นก็พยายามปลุกเร้ามีเซ็กกับแฟนนามว่าซัมแมนธาและเธอเองเป็นคู่หมั้นของเขา แต่แล้วการปลุกเร้าก็ล้มเหลว เนื่องจากเธอปฏิเสธ เพราะทั้งคู่สัญญาตกลงกันไว้กับบาทหลวง ว่าจะไม่มีเซ็กกันจนกว่าจะถึงพิธีแต่งงาน เพื่อที่งานแต่งจะได้พิเศษสำหรับพวกเขาทั้งสอง ถึงแม้เบนจะได้ฟังแล้วก็พยายามตื้อปลุกเร้าเธอต่อ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องยอมจำนนทำตามซัมแมนธาเพราะเขาดันเป็นคนเสนอเงื่อนไขนี้เอง ว่าจะไม่ยอมมีเซ็กก่อนพิธีแต่งงานหกเดือน เวลาต่อมาเบนเดินทางมาถึงบริษัท ระหว่างทางเข้าไปในห้องทำงาน เขาได้ผ่านกับสาวหน้าตาดีมากมายหลายคน เนื่องจากบริษัทของเขาทำเกี่ยวกับนิตยสารวาบหวิว นอกจากนั้นเขายังเป็นถึงบรรณาธิการอาวุโส นั่นทำให้เขาต้องพบเจอกับสาว sexy ทุกวัน บวกกับการไม่ได้มีเซ็กกับแฟนเป็นเวลานาน นั่นจึงทำให้เขาเกิดความหวั่นไหวอยู่บ้าง หลังจากเข้ามาในห้องทำงาน เบนก็ได้พบกับกราเลตผู้ที่เป็นทั้งเพื่อนและช่างเทคนิคในบริษัท ซึ่งสาเหตุที่เขาเข้ามาก็เพื่อลงโปรแกรมในคอมออฟฟิศให้ เนื่องจากรู้ว่าเพื่อนไม่ได้มีเพศสัมพันธ์มาพักใหญ่แล้ว และสัมผัสได้ถึงความทุกข์ที่ไม่ได้รับการปลดปล่อย เขาจึงเข้ามาแนะนำโปรแกรมวาบหวิวให้กับเบนได้ลองใช้ แถมยังโปรโมทว่ามันจะเป็นประสบการณ์เซ็กสุดยอดที่ลืมไม่ลง ซึ่งวิธีการนี้เบนจะไม่ต้องรู้สึกผิดต่อซาแมนธาแต่เบนที่รู้ว่ามันคือโปรแกรมเซ็กจำลองก็รีบปฏิเสธในทันที เพราะเขามีคู่หมั้นอยู่แล้ว แต่กาเลตก็ยืนยันว่าสิ่งนี้จะไม่กระทบถึงซาแมนธาอย่างแน่นอน แถมยังบอกว่ามันคือ Sensuous Cindy โปรแกรมยั่วสวาทซึ่งมันดีมากเท่าที่เกมประเภทนี้เคยทำออกมา เพราะระบบจะเลียนแบบชีวิตจริง เมื่อติดตั้งเสร็จกาเลตก็ให้กำลังใจเบนก่อนจะเดินออกไปจากห้องทำงาน หลังจากเบนลังเลอยู่พักใหญ่ เขาก็ลองหยิบอุปกรณ์จำลองมาสวมใส่ นั่นทำให้เขาทึ่งกับระบบจำลองเป็นอย่างมาก ระบบได้นำพาเขาไปอยู่ในห้องแห่งหนึ่ง ซึ่งเหมือนจริงเป็นอย่างมาก แม้กระทั่งความร้อนจากเปลวเทียนที่ลวกมือเขา ระหว่างที่เบนกำลังทึ่ง จู่ๆก็มีสาวหน้าตาดีในชุดแดง นามว่าซินดี้ เธอเดินเข้ามาหาเบน และบอกว่ารอเขาอยู่นาน ตามด้วยการจูบเบนอย่างดูดดื่ม ทั้งหมดนั้นทำให้เบนแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะทุกอย่าง perfect เกินไป เขาสงสัยที่การจำลองทำได้เหมือนจริงมากขนาดนี้ ซินดี้จึงอธิบายว่าความสามารถของเธอคือการสร้าง และจำลองมโนภาพให้เหมือนจริง ภายในระบบคอมพิวเตอร์ เบนจึงลองจับไปที่ผ้าม่าน ซึ่งมันทำให้รู้สึกเหมือนจริงมาก จนรู้สึกได้ถึงผ้าไหม ซินดี้ที่ได้ฟังก็ไม่รอช้า เธอพาเบนว้าไปที่เตียง แต่เบนก็ยังคงเป็นกังวล เนื่องจากทั้งหมดเหมือนจริงมากเกินไป ซึ่งซินดี้ก็ได้บอกว่าเธอเป็นแค่โปรแกรม เบนที่ได้ฟังจึงบอกว่าเขามีคู่หมั้นแล้ว แต่ซินดี้ก็แนะนำให้เขาคิดซะว่ามันเป็นแค่การซ้อมก่อนแต่งงานจริง และแล้วทั้งสองก็ได้เริ่มจัดหนักจัดเต็มกัน เราทุกคนนั้นล้วนแต่มีจินตนาการทางเพศสำหรับคนส่วนใหญ่มันมักจะไม่เป็นอันตรายใดๆแต่ในช่วงก่อนงานแต่ง Ben Baker ตัดสินใจที่จะทำตามความต้องการของตัวเอง เขานั้นถือว่าเป็นผู้ชายที่โชคดีมากๆหรือเปล่าในเรื่องราวเหล่านี้ สำหรับคลิปนี้ผมขอฝากช่องพี่หมีตบเด็กช่องที่น่าสนใจในการเล่นเกมและได้เงินจริงมีเกมหลากหลายให้ได้เลือกเล่นและลองสัมผัสกันนอกจากนั้นยังมีเทคนิคต่างๆมากมายในช่องอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันเยอะๆเพิ่มเติมสำหรับผู้อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ
Those guys are just
หลังจากเบนกับซินดี้จัดกันไปหนึ่งแมตช์จนสบายตัวทั้งคู่ก็นอนกอดกันอยู่บนเตียงในโปรแกรมจำลองซินดี้ได้บอกว่าเธออยากอยู่แบบนี้ไปตลอดกาลเนื่องจากผู้ชายส่วนใหญ่เมื่อเสร็จธุระแล้วก็จะจากไปทันทีแต่เบนไม่เหมือนใครเขามีเสน่ห์และเข้าใจผู้อื่นส่วนเบนเมื่อได้ฟังก็ดึงอุปกรณ์จำลองออกทันทีเขาจึงได้กลับมาอยู่ในห้องที่ทำงานตามเดิมและทึ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก เย็นวันเดียวกันนั้น ซาแมนธากลับเข้าบ้านมาด้วยความเหนื่อยจากการทำงานในบริษัทเซนทรัลแต่เธอก็พบว่าเบนได้กลับเข้าบ้านมาก่อนแล้วเขายื่นดอกไม้ให้เธอแต่ซาแมนธาก็แปลกใจและคิดว่าเบนเอาดอกไม้มาให้เพื่อตื้อขอมีเซ็กกับเธอแต่เบนก็ได้รีบปฏิเสธพร้อมบอกว่าเขายินดีที่จะรอเพื่องานแต่งที่สุดพิเศษนั่นทำให้ซาแมนธาประทับใจเป็นอย่างมาก แต่แล้วจู่ๆโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้นขัดจังหวะซาแมนธาจึงเข้าไปรับสายและบอกว่าสายที่โทรเข้ามาเป็นของเบนเมื่อเขารับปลายสายกลับบอกว่าเธอคือซินดี้เบนที่ได้ยินก็งุนงงว่าใครเป็นคนโทรเข้ามาเสียงปลายสายจึงย้ำว่าเธอคือซินดี้ยั่วสวาทเมื่อเบนนึกออกก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะเธอเป็นแค่โปรแกรมซินดี้บอกว่าเธอหยุดคิดถึงเขาไม่ได้พร้อมพยายามชักชวนเขาให้ไปหาที่ออฟฟิศนั่นทำให้เบนต้องรีบตอบตกลงปัดๆไปว่าจะเข้าไปหาเธอในตอนเช้าระหว่างนั้นซาแมนธาก็ได้เดินเข้ามาพอดีและถามถึงสายที่โทรเข้าเบนจึงโกหกไปว่าเป็นแค่คนที่บริษัทและตัดสายทิ้งไป เช้าวันต่อมาเมื่อเบนเข้ามาในห้องทำงานเขาเตรียมที่จะหยิบอุปกรณ์จำลองมาใส่แต่ก็ได้หันไปเห็นรูปของซาแมนธาบนโต๊ะทำงานเขาจึงเริ่มรู้สึกผิดพร้อมเก็บอุปกรณ์จำลองไว้ในโต๊ะตามเดิมและกลับไปทำงานแต่แล้วระหว่างนั้นซินดี้ก็ได้เข้ามาทักทายเบนที่ได้ยินก็ตกใจและหันกลับไปเห็นซินดี้ในจอมอนิเตอร์เธอได้ทวงสัญญาที่เขาได้ให้ไว้เมื่อคืนก่อนเบนที่ได้ยินก็ได้แต่งุนงงว่านี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมแต่ซินดี้ก็เอาแต่พูดถึงความสัมพันธ์ของเขากับเธอ เบนจึงรีบพูดตัดบทไปและสัญญาว่าหลังจากเลิกงานเขาจะเข้าไปหาซินดี้ในโปรแกรม ในคืนเดียวกันนั้นเบนได้ทำงานจนดึกแต่เมื่องานเสร็จเขาก็ไม่ได้เข้าไปหาซินดี้และออกจากห้องทำงานไปทันทีเพื่อตรงกลับบ้านไม่นานจอมอนิเตอร์ในห้องทำงานก็ถูกเปิดขึ้นโดยซินดี้เธอพยายามเรียกหาเบนแต่ก็ไม่พบเขาเลย
Ben?
ไม่นานจากนั้นเบนได้เดินเข้าไปในลิฟต์ของบริษัทเพื่อกลับบ้านแต่ลิฟต์ก็ดันค้างพร้อมกับซินดี้ที่ปรากฏตัวขึ้นในจอภาพของลิฟต์เธอทวงถามถึงสัญญาที่เบนได้เคยให้ไว้อีกครั้ง แต่เบนกลับขอร้องให้เธอเปิดลิฟต์ซึ่งเธอก็ไม่ยอมทำตามคำขอจนกว่าเธอจะได้คุยกับเขารู้เรื่องส่วนเบนที่ได้ยินก็พยายามบอกว่าเขาเป็นโรคกลัวที่แคบทางซินดี้ก็บอกว่าเธอแค่อยากอยู่กับเบนซึ่งเขาก็พยายามบอกกับซินดี้ว่าเขาเองก็ชอบเธอแต่เขารักซัมแมนธาแต่ซินดี้ไม่สนใจและดึงดังจะให้เบนไปหาเบนจึงตัดความสัมพันธ์โดยการบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแค่ความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนซินดี้ที่ได้ยินจึงผิดหวังในตัวเบนเป็นอย่างมากตามด้วยจอแสดงผลของลิฟต์ที่ดับลงและทิ้งให้เบนถูกขังอยู่ในลิฟต์แต่พอเวลาผ่านไปไม่นานเขาก็ทนไม่ไหวเพราะโรคกลัวที่แคบเบนเริ่มร้องขอความช่วยเหลือและขอโทษกับซินดี้พร้อมยอมไปหาเธอยอมทำตามทุกอย่างที่เธอต้องการเมื่อซินดี้ได้ยินก็ดีใจทันทีและยอมปล่อยเขาออกจากลิฟต์ หลังจากเบนออกจากลิฟต์มาได้สักพักเขาก็เริ่มรวบรวมสติท่ามกลางเสียงของซินดี้ที่พยายามเรียกหาเขาอยู่ทั่วบริษัทเบนจึงตะโกนกลับไปเพื่อขอเวลาไปเข้าห้องน้ำแต่ในมือก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหากาเลตเพื่อขอความช่วยเหลือและหาที่ซ่อนซึ่งระหว่างการซ่อนตัวรอความช่วยเหลือหน้าบันไดหนีไฟเขาก็ได้ยินเสียงของซินดี้ที่เรียกหาเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนั้นกาเลตก็เข้ามาถึงพร้อมอาการหอบแดกเนื่องจากเบนสั่งให้เขาเข้ามาทางบันไดหนีไฟโดยห้ามใช้ลิฟต์เมื่อทั้งสองคนมาถึงห้องทำงานของเบนเขาก็สั่งให้กาเลตถอนการติดตั้งโปรแกรม Sensual Cindy ทิ้ง ระหว่างรอเบนได้เล่าว่าซินดี้ได้ทำการขังเขาไว้ในลิฟต์แต่กาเลตที่ได้ฟังก็ไม่เชื่อและมองว่ามันเป็นแค่อาการลิฟต์ค้างที่เกิดขึ้นบ่อยๆกาเลตจึงพยายามบอกเบนว่าซินดี้ไม่ได้มีตัวตนจริงเธอเป็นแค่โปรแกรมแต่ปัญหาคือซินดี้ไม่ได้คิดเหมือนพวกเขาทั้งสองคนซึ่งเบนไม่อยากให้ซาแมนธารู้เรื่องซินดี้แต่กาเลตเอาแต่บ่นออกมาว่าซินดี้ถูกสร้างขึ้นมาจากบริษัท Sensual ที่ซาแมนธาทำงานและคิดว่าโปรแกรม Sensual Cindy รุ่น หนึ่งจุดศูนย์ ที่ได้ทำออกมานั้นเป็นโปรแกรมที่เจ๋งที่สุดเบนจึงพูดตัดบทเพื่อให้กาเลตจัดการรีบลบซินดี้ออกจากชีวิตของเขา ในคืนเดียวกันนั้นเบนได้กลับมาถึงบ้านและเข้าไปหาซาแมนธาเธอบ่นถึงคอมที่กำลังใช้ทำงานเพราะเธอเข้าถึงไฟล์ข้อมูลไม่ได้เบนจึงอาสาดูให้ซาแมนธาจึงอาสาไปหยิบไวน์แต่แล้วเบนก็ต้องตกใจอีกครั้งเมื่อเขาพบซินดี้บนจอมอนิเตอร์ซึ่งเธอรอดมาได้เพราะการโอนถ่ายตัวเองเข้าไปในคอมพิวเตอร์ออฟฟิศข้างๆของเบนเธอพยายามถามถึงเหตุผลในสิ่งที่เขาทำลงไประหว่างนั้นซาแมนธาก็เดินเข้ามาถามถึงอาการของคอมเธอเบนจึงเตะปลั๊กให้คอมดับแล้วบอกว่าเขาแก้ไม่สำเร็จพร้อมชวนเธอไปดูหนังแต่เมื่อเขาเปิดทีวีก็ได้เห็นซินดี้อีกครั้งเบนจึงรีบปิดทีวีอย่างไว ไม่นานซินดี้ก็โทรเข้ามาในโทรศัพท์บ้าน เธอขู่ว่าจะคุยกับซัมแมนธาเบนที่ได้ยินจึงต้องยอมขอโทษซินดี้และรีบไปหาเธอที่ออฟฟิศพร้อมยอมทำทุกอย่างที่เธอต้องการ ส่วนทางซัมแมนธาที่หยิบไวน์มาเพื่อเตรียมจะดูหนังกับเบนก็ต้องถูกเลื่อนนัดไปก่อน โดยเบนให้เหตุผลว่าเขามีงานต้องรีบไปแก้ในออฟฟิศ สองชั่วโมงต่อมาในโปรแกรมจำลอง เบนได้เข้ามาหาซินดี้ตามที่บอกไว้ พร้อมมอบดอกไม้ให้เธอ เมื่อซินดี้ได้รับดอกไม้ก็ดีใจ พร้อมเข้าไปจูบเบนอย่างดูดดื่ม เตรียมที่จะจัดแมตช์กระชับมิตร แต่แล้วจู่ๆซินดี้ก็รู้สึกไม่ปกติ เธอจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น เบนจึงได้เฉลยว่าเขาได้แพร่ไวรัสให้เธอ ระหว่างเดินทางมาออฟฟิศเขาได้แวะไปหากาเลตเพื่อให้ช่วยในการเขียนไวรัสคอมพิวเตอร์ขึ้นมา เบนได้กล่าวขอโทษ พร้อมสารภาพว่าช่วงเวลาที่เขาได้อยู่กับซินดี้ มันทำให้เขารู้ว่าตนเองรักซัมแมนธามากแค่ไหน ส่วนซินดี้ที่ได้ฟังก็ยิ้ม เธอไม่โกรธเบนเลยแม้แต่น้อย พร้อมบอกว่าเขาเป็นคนโรแมนติกและน่ารัก และแล้วเธอก็ถูกลบออกไปจากระบบ เมื่อเบนได้รู้ว่าเรื่องทุกอย่างได้จบลง ก็ทำการถอดอุปกรณ์ออก ไม่นานแซมแมนธาก็โทรเข้ามาในออฟฟิศเพื่อถามถึงงานด่วนของเบนด้วยความเป็นห่วง แต่เมื่อรู้ว่าทุกอย่างเรียบร้อย เธอก็ได้ขอให้เบนแวะร้านขายของ ซึ่งเธอได้ส่งรายการที่ต้องซื้อไปทางอีเมลเรียบร้อยแล้ว พร้อมบอกว่าคอมของเธอใช้งานได้เรียบร้อยแล้ว ก่อนวางสายเบนได้บอกรักเธอ และสัญญาจะรีบกลับบ้าน แต่ซัมแมนธาก็บอกไม่จำเป็น เพราะของที่เธอฝากซื้อมีหลายรายการ หลังจากซัมแมนธาวางสาย เธอก็ได้หยิบอุปกรณ์จำลองมาสวมใส่ และเข้าไปในโปรแกรมจำลองเพื่อไปพบกับซินดี้ พร้อมบ่นถึงเรื่องคู่หมั้น ซึ่งซินดี้ก็บอกว่าผู้ชายนั้นไว้ใจไม่ได้ ตามด้วยการเข้ามาจูบซัมแมนธาอย่างดูดดื่ม และจัดกันไปหนึ่งดอก Ben Baker ได้เอาตัวรอดจากฝันหวานของเขาสำเร็จ แต่ในขณะเดียวกัน คู่หมั้นของเขากลับพุ่งเข้าหาความต้องการของเธอเอง เมื่อมองถึงเรื่องนี้ในอนาคต คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีหรือแย่ลงยังไงบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมกันหน่อยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ จบกันไปกับ Twilight Zone ปี สองพันสอง ตอน Sensuous Cindy สำหรับเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดห้า เต็ม สิบ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะครับที่ได้รับชมจนจบ และเราหวังว่าจะได้พบกับคุณในทุกๆคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ See you อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ